อ้าวบัดทีนี้บอกสูตรกะเพราได้เองไหมสูตรเจ้า
เอ้ยเธอกัน โอ้ผัดกะเพราเจ้าอาจารย์
เออเอาสูตรกะเพราเฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยแซ่บ
อาจารย์ผัดกะเพราที่ว่าว่าอาจารย์เฮาเอาเฮาเอาเสื้อของมาเนาะเฮาก็ว่าผัดกะเพราเนาะอาจารย์ผัดกะเพรานี่เฮาสิตำพริกก่อนอาจารย์พริกนี่
เออ ค่ะ
พริกก่อนเนาะอาจารย์เนาะตำพริกตำกระเทียมกับพริกกับกระเทียมตำเท่ากันบ่อาจารย์
ค่ะบักพริกกระเทียม
เฮาก็ แม่เนาะก็เอาข้างหม้อกระทะไว้เฮาก็ เห็นน้ำมันหมูลงจักหน่อยบ่ต้องใส่หลายน้ำมันหมูนั่น อาจารย์ตำกระเทียมกับพริกกับพริกแห้งพริกแห้งอาจารย์ตำ อาจารย์ก็ไปลงหม้อกระทะ ทอดให้มันหอมซะเกินให้มันแห้งซะเกินแล้วก็อาจารย์ก็ใส่รสดีใส่
ค่ะ
ไอ้น้ำมันหอยน้ำมันหอยกับรสดีชูรสน้ำปลา อย่างหัวจักหน่อยก็ได้บาดนี้อาจารย์ก็ ทอดอันนั้นมันสุกเกินอาจารย์ยังเอาอัน มีใส่บัดนี้อาจารย์
เอาหมูให้มันสุกก่อนคนให้มันสุกก่อน
บ่อาจารย์เอาเอาเอาเครื่องปรุงใส่ก่อน
อ๋อหมายถึง
บัดนี้อาจารย์จังเอาหมูใส่บัดนี้โอ้ยหอมบ่มีขุยบ่มีคาว
อ๋อเฮ็ดเครื่องปรุงมันอั่นคั่ว
หอมเฮ็ดเครื่องปรุงคั่วซะเกินทอดซะเกินอาจารย์ให้มันนั่นซะเกินเฮาจังเอาหมูลงเอาหมูลงแล้วเฮาผัดหมูสุกๆผัดหมูสุกๆผัดหมูสุกๆแล้วอาจารย์ให้มันสุกๆพุ่นน่ะ
ก่อน อือๆ เราใส่น้ำปลาตอนใดทีนี้
อาจารย์ใส่พร้อมกับบักพริก
อ๋อเข้าใจแล้วใส่เครื่องปรุงก่อน
ใช่ว่าเอา อาจารย์ใส่สิเว้าฟังเด้ออาจารย์ที่แรกกันเอาหม้อกระทะข้างเอาน้ำหมูน้ำมันหมูหยอด บัดนี้อาจารย์ก็ตำเจียวตำ ตำเจียวบักพริกแห้งอาจารย์ก็ใส่กระเทียมนำใส่เจียวกระเทียมนั่น
ค่ะใส่หลายบ่กระเทียม
บัดนี้อาจารย์ก็ ใส่หลายเนาะกำเดียวใส่เลย
อืมๆเป็นกำเลยเนาะเนาะอาแม่นๆ
มันสิหอมเลยอาจารย์แม่นอืม เพราะอาจารย์เอาลงหม้อกระทะแล้วอาจารย์ก็เอาน้ำปลาหยอดเอาซอสหยอดรสดีหยอดชูรสหยอดเกลือหัวจักหน่อย
เออ
คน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 ให้มันเข้ากันในหม้อกระทะนั่นอาจารย์ก็เนี่ยหมูเนี่ยไก่ลงก็ได้ผัดกะเพราอาจารย์ก็ลงลง บัดนี้เวลานั้นมัน แห้งแล้วเดียวแห้งจักหน่อยสุกแล้วอาจารย์ก็น้ำหยอดจักหน่อยหยอดจักหน่อยแล้วอาจารย์ก็เอาผัดกะเพราใส่
ค่ะ
ปิดกะเพรากะเพราใส่ปิดฝาปิดกะเพราใส่อาจารย์ก็ปิดฝาไว้แล้วแล้วนั่น
ปิดฝา ค่ะ แล้วแล้ว
โอ้ยไม่ได้เฮ็ดเอาอาจารย์แม่น
เด้ เนาะ
หมกหน่อไม้เนาะหมกหมูหมกหยังอาจารย์ไม่หมกเอาเบิดบ่ได้ยากบ่ได้นั่น
เด้
บ่ได้
ข้อยอั่นข้อยคือหมกปลาดุกบ่แซ่บแท้
ใส่ซื้อ อืมอาจารย์
อยากหมกแซ่บแซ่บแหน่ปาน
ปลาดุกเวลาเฮ็ดอาจารย์สิบอกอาจารย์เด้ออาจารย์ปาดใส่น้ำข้าวมาก็เด้อ
เออเฮ็ดจั่งใดมันจั่งค่อยแซ่บ ติ
ปลาดุกอาจารย์แซ่บ่
บ่ได้แช่จักเทื่อแหละมีแต่เอาเกลือซาวๆคาวว่าซั้น
โอ้ยอาจารย์บ่บ่บ่ว้ายนี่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 
ข้อยกินไปคาวไปโอ๊ยข้อยคือเฮ็ดบ่แซ่บ
นี่นี่อาจารย์เนี่ยจะสร้างเด้อปลาทุกอย่างจะบอกอาจารย์เด้อปลาทุกอย่างอาจารย์มีข้าวมันบ่ข้าวสารแม่นบ่
ก็ เด้ อืมมีมีค่ะ
อาจารย์มาข้าวสารอาจารย์ข้าวสารแม่นบ่อาจารย์ตักใส่จากถ้วยเพราะว่าอาจารย์ตักใส่จากถ้วยแล้วอาจารย์สิเอามาไว้แต่มาหนึ่งก็ได้บัดนี้เฮาเช้าสิอาจารย์เฮาจะเอาน้ำใส่ข้าวมาบ่น้ำใส่ข้าวเหนียวน่ะเฮาเช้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 าอาจารย์ให้มันขาวไอ้เตี้ยพุ่นเฮามาเทใส่กระมังบัดนี้เทใส่กระมังอาจารย์ก็ปาดปลาลงกระมังนี่
ค่ะ ติ ค่ะ อื
มันนี่เขาอาจารย์ซะแล้วว่าแมวเขาไปจิ้มเนี่ยอาจารย์เอาไม้เอาเนี่ยมาเทียนมาจะมามาจะหนึ่ง
ค่ะ
เขานั่นอันนี้
อ๋อต้องการน้ำอย่างเดียว
แน่นอนเนี่ยเขามาเนี่ยอาจารย์เทใส่หม้อเทใส่เทใส่กระมังเลย
อืม ค่อยรู้เคล็ดลับแล้วทีนี้
เทเทใส่กระมังอาจารย์จะจำไว้ด้วยโอ้ยนางนั่นมาบอกดีแท้ไอ้อยู่เทกับเขาปลาทุกที่อย่างอาจารย์นี่ก็เฮ็ดปลาขายได้นี่
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ ต
ปลาเขามาส่งตะเกียนนี่ขายได้อาจารย์ทุกวันเสาร์ได้นี่ขายทุกวันเสาร์ได้อาจารย์คันเฮ็ดบ่ดีบ่จ้าเราก็บ่ซื้อได้สิบอกวิธีเฮ็ดอันนี้อาจารย์นี่อาจารย์เอาปลามาเห็นบ่
ิ อ๋อ
ปลาอาจารย์สิมาปาดอาจารย์ปาดเป็นซ้อนเป็นซ้อนแม่นบ่
ค่ะ
อาจารย์อาจารย์นี่นำเขามาจะจะใช้ใช้สามก่อนบัดนี้
ค่ะ
อาจารย์ อาจารย์ปาดปาดเป็นชิ้นเป็นชิ้นอาจารย์เอาปลามาเสียกัน เขามาเอาเจียใส่พร้อมเจียเจียอาจารย์อาจารย์แช่จักชั่วโมงหนึ่ง
อืม อืม อืม
อาจารย์ไปข้างหม้อก่อนอาจารย์สิต้มแม่นบ่อาจารย์ใส่เครื่องปรุงใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่อัน
ค่ะ ค่ะ
ผักกูดแม่นบ่
ต้องบ่ได้ต้มยำมันดอก
ต้มยำอาจารย์ใส่บ่ซุแนวล่ะบักเขือเทศหยังหยังอาจารย์ใส่บ่แล้วอาจารย์ยังเอาปลาลงบ่มีกุยไว้อาจารย์สุดยอดเลยหอมแม่ตะไนโอ้ย
อืม เด้
นี่ล่ะไปกินน้ำข้นเนาะ
เออ
เอาเจอตัวเฮ็ดปลามากุยแต่ไหนมันก็บอกว่าอาจารย์โอ้ยกุยให้กุยขาดยายเฮ็ดบ่กุยได้ไปเห็นสูตรสูตรนึงมาใหญ่อาจารย์ไปเฮ็ดงานบ้านไปเฮ็ดงานบ้านให้อาจารย์เนาะ
<chuckles> โอ๊ย อื
เพิ่นได้ว่า
ม
อาจารย์ทำอาจารย์ทำปลากินกินไหมโอ้ยอาจารย์มากินต้มปลามันกุยลองดูด้วยอาจารย์ทำสะอาดอาจารย์อาจารย์ทำอย่างดีพะนะว่า
เออ ค่ะ
อาจารย์สูตรอาจารย์อาจารย์แช่น้ำเข้ามาใส่แล้วก็ใส่เกลืออาจารย์บ่กุยจักเม็ด บ่กุย บ่กุย
จะมีความสุข
บ่กุยจักคำอาจารย์บ่กุยเลยบ่กุยจักเม็ดอาจารย์น้องสูตรเด้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปลายังกะช่างปลานิลปลาช่อนปลาอะไรก็ช่างนี่เขามาส่งอาจารย์ก็มาเนื้อปลาตะเพียนปลานิลปลาช่อนปลาถูกเขามาส่งอาจารย์
อ๋อ
กะละมังบ่ใหญ่บ่ตายจากตัวอาจารย์เฮาอย่าเหยียบเหยียบเหยียบปานนี้อาจารย์เฮามาตัดเอียงมันอาจารย์ปลานิลมันมีเมียงแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
มันเงียงข้างเฮามีตัดนี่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 มันหัวเจ็ดออก
ค่ะ
พอแล้วอาจารย์แช่น้ำเกลือน้ำเข้ามาเอาจะว่าจะชุ่มลงกลัวเจ้าขึ้นมาล้างน้ำล้างให้มันขาวกว่าอาจารย์ล้างเอาจะเอามาใส่ตะกร้ามันเสด็จอาจารย์เขาจะมาเหยียบใส่รสดีใส่ชูรสใส่เกลือ
อืมเฮ็ดเป็นปลาแดดเดียวน่ะ
ไอ้ชูรสใส่หน่อยมันปลาเดียวก็ได้อาจารย์มานี่เฮ็ดให้ให้เจ้าตรงไปขายอาจารย์
ค่ะ
ทงอร่อยมันตัวใหญ่เนาะทงอร่อยสามตัวปลาคอนะครับทงอร่อยสองตัวปลาตะเพียนนั่นตัวใหญ่ๆนั่นตัวอร่อยไข่เต็มท้องอาจารย์ไปขายได้ว่าคู่อะไรอาจารย์มีแต่ขาประจำอาจารย์ไปขายเขาเดียวในในในเมื่อเขาเรียนรถไปนั่นมันมันมีมันเป็นสี่พันไม่ว่าอาจารย์เขาลงสองพันนี่เขาไปขายเขาเฮ็ดออกมันจะได้สี่พันกำไรสองพัน
เด้ อ๋อ โอ้ อ๋อก็แล้วไม่
แม่น
กำไรครึ่งหนึ่ง
แม่นอาจารย์เขาเรียนไปขายบัดนี้ขายเบิดถุงละร้อยถุงละร้อยค้าประจำค้าประจำมาเดียวค้าประจำมาเดียวเขาเจ้าถ่าจับละ
สิถามว่ายายไปตากแดดแบบใด
เอ้าอาจารย์กระตากอาจารย์นี่
มีกระด้งติ
อาจารย์มีกระร่วงเนี่ยนะ
มีตะแกรง
ตะเกียงห้างอาจารย์ตากอาจารย์กระเรียนแล้วอาจารย์ต้องตาก
อ๋อ บ่มีแมงวันแม่นบ่
คันว่าเรียนอาจารย์ก็ตากบัวคันมันเรียนสิมีมันอาจารย์มันว่าใกล้
เนาะแบบโฮมๆแบบนี้สิมีแมงวัน
วันนี้อาจารย์คัน
ติ
คันมันเรียนอาจารย์มันมันนี้อาจารย์ต้องตากอาจารย์ต้อง เมื่อไรบางวันสิว่าต่อมานี่นี่นี่เรียนอาจารย์ไม่ตอม
เอาเอาไปวางไว้โต๊ะแบบนี้ได้บ่
อาจารย์ต้องใส่กระโหลกมาแล้ว
คือย้านคือย้านแต่มดเวลาตากหยังก็ย้านแต่มด
คันมานก็ได้ บ่บ่อาจารย์บ่มีหมดบ่มีหมดบ่มีบ่มีบ่บ่
ย้านย้านมดมาตอมย้านแมงวันมาตอม
อาจารย์ใส่กระโหลกมาก็ได้อาจารย์ตากเลยอาจารย์ตาก
เออ ใส่หลังคาก็ได้ว่าติ
แม่จะดังค้าก็ได้อาจารย์ตากไว้ป่านนี้อาจารย์
อืม ตาก
อาจารย์จะตากโดน
ตากแดดเดียวมา
อาจารย์เฮ็ดเดียวเดียวอาจารย์บ่ต้องไปตากเบิดมื้ออาจารย์ตากยามมื้อเช้า
ตากประประมาณสองชั่วโมง
อาจารย์ตากยามมื้อเช้าบ่อาจารย์ตากยามมื้อเช้าบ่
ยามมื้อแลงเก็บ
เที่ยงนี่บ่บ่ายอาจารย์เก็บก็ได้เที่ยงก็เก็บก็ได้บ่ายก็เก็บก็ได้บ่ติด
อ๋อ อ้าวจะบ่พลิกติบ่พลิกข้างมันติ
โอ้ยพี่อาจารย์เดียวนอนๆครับนี่เฮาตากเร็วๆแม่นบ่เฮาพลิกสี่โมงนี่ เที่ยงมันกับกล้ามก็บ่เดียวคันบ่ายโมงนี่มันก็สิแห้งคักบ่อาจารย์คือว่า
ค่ะ
ยายมันแห้งคักปลาน่ะมันอยากแซ่บ
อืมๆค่ะ
บ่ต้องให้แห้งคักอาจารย์ตากบ่บางๆบางๆมาตรวจมันสิแซ่บเลย
ค่ะ อ่า ค่ะ โอเค
ตรวจคันแห้งนี่มันสิบ่แซ่บเลยอาจารย์
ได้ ได้ได้สูตรการทอดนี่แล้ว
คันแห้งแม่น
มี
นี่อาจารย์สิว่า
มีสูตรเด็ดอิหยังอีกเฮ็ดกับข้าว
อาจารย์สิว่าเด้ออาจารย์สิว่า
แกงกะทิแกงกะทิเป็นแบบใดแกงกะแกงอิหยังแกงกะทิฟักทองแกงกะทิหน่อไม้
โอ้แกงกะทิหน่อไม้จ้ะอาจารย์
แกงแกงกะทิฟักทองอ่ะ
แกงกะทิ แกงกะทิฟักทองนี่มีแต่น้องเฮ็ดอาจารย์เพิ่นบ่ไก่มักจังซี่เพราะว่ามันคนบ้านนอกแม่นบ่อาจารย์เพราะว่าบ่มักกะทิแม่อาจารย์
ติเอาบ่ค่อยมักปานใดติ อืม มักแต่แกงอ่อมเนาะ
มักแต่แกงอ่อมคันเฮาแกงอ่อมไก่อ่อมหยังเฮาก็แซ่อาจารย์
แกงแอมแซ่บเฮ็ดเฮ็ดไม่ค่อยแซ่บแกงอ่อม
ไก่เฮาก็แช่น้ำข้าวมาดิ
ติ
มันสิบ่เปื่อยอาจารย์แกงไก่ใส่น้ำข้าวมาอาจารย์ก็ข้างหม้อ
อืม
ข้างหม้อเดือดๆอาจารย์ฟักไก่ไว้อาจารย์ก็ข้างหม้อเดือดๆอาจารย์ก็ ต้มแม่นบ่อาจารย์ต้มอาจารย์ก็ตะไคร้ข่า
ค่ะ
ใบมะกรูดอาจารย์ก็เคี่ยงปรุงลงโปโรอาจารย์ฟักไก่ไว้โปโร โปอาจารย์จะปรุงเครื่องเบิดรสดีชูรสหยังก็สร้างน้ำตาลหยอดจักหน่อยเกลือ น้ำปลาอาจารย์จะต้มบักเขือเทศบักแจ๊กหยังอาจารย์ปาดลงมันโปโวโวโวอาจารย์เอาไก่ไปใส่น้ำข้าวมาอาจารย์ก็สับสับไก่ไปอาจารย์ก็เอาลงมานี่มันมีปุ๋ย
อื
พวกต้มยำต้มยำโอ้ยเฮ็ดไปมาอาจารย์แต่ว่าของของของมันมันของอันกะทินี่บ่มักอาจารย์
ม ค่ะ เนาะ อันอันนั้นก็แซ่บเด้ ไอ้วุ้นเส้นต้มใส่เลือดใส่ใส่ข้าวน่ะ
วุ้นเส้น
เขาเขาเอิ้นหยังก็ต้มโจ๊กต้มหยังนี่
ต้ม ต้มมาต้นอาจารย์ต้มวุ้นเส้นต้มจืดตัวนั้น
ต้มวุ้นเส้น เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใดบ่
ต้มจืดแม่อาจารย์
อันบ่แม่นต้มจืดอะไอ้
ต้นนั้นเต้าหู้แม่
บ่ยามมื้อเช้าเพิ่นกินนั่นต้มเส้นน่ะต้มเส้นนั่นน่ะต้มเส้นใส่โจ๊กเฮ็ดจั่งใด
โอ้ต้มเส้นอาจารย์ โอ้ต้มจืดใส่โจ๊กเอาต้มเส้นใส่โจ๊กอาจารย์
เออจั่งค่อยแซ่บใส่เลือด
อาจารย์ก็ซื้อโจ๊กมาเลียดไก่มา
ใส่โครงไก่ติ
อาจารย์ เอออาจารย์เลี้ยวเลียดอาจารย์มาเลียดแม่อาจารย์ก็ต้มโจ๊กต้มโจ๊กก็อาจารย์ก็ปาดเลียดปาดจังใส่ผักใส่ใส่รสดีสุดยังปาดต้อนปาดยังใส่กระจับเต้าหู้กับปาดลงทีหลัง
ค่ะ
อันเป็น ปาดจะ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 ลงแม่โอ้ยต้มง่ายดอกอาจารย์ผักซอยลงใส่ละโอ้ย
ค่ะ <laughs>
เฮ็ดง่ายอ่ะช่วงนี้ต้มจืดต้มหยังเป็นยังว่างสองสามมื้อก็ต้มจืดกินอาจารย์แม่น
ติ ง่ายปานนี้ก็เฮ็ดบ่ค่อยเป็นดอก
หมูนี่อาจารย์หมูเฮ็ดเป็นก้อนเฮาเฮ็ด ร่อๆเลยอาจารย์ร่อๆ
อ๋อเป็นเป็นหมูคืออั่นลูกชิ้นเนาะ
ไอ้เฮ็ดคือลูกชิ้นแม่อาจารย์เป็นหมูแม่อาจารย์ก็ร่อๆๆๆอาจารย์ก็หม้อบ่ได้อาจารย์ก็ลงเอาลงเอาลงมันสิเป็นก้อนคือลูกชิ้นนั่น
อืมๆๆ ค่ะ เจ้าสิไปใส่หยังแหน่หมูสับเจ้ายามใส่ต้มเส้น
เอา ยามใส่อาจารย์ต้มจืดก็มีผักอาจารย์ผักกาดขาวหัวหนึ่ง
อืม บ่แม่นหมูอั่นหมูเฮ็ดจั่งใดค่อยสิแซ่บหมูอั่นยามใส่ต้มอั่นต้มอั่นจืดต้มหยังซี้นะ
เอา โอ้ยอาจารย์มันก็แซ่บตัวเนาะรสดีลงจักหน่อยแซ่บตัวชูรสลงจักหน่อยมันก็แซ่บเด้อาจารย์มันก็แม่น
<laughs> หมูสามชั้นติ
อาจารย์ หมูหมูหมูเขาบดเดียวอาจารย์เขามาเฮ็ดแบบนี้แม่เขามาเฮ็ดแบบนั้นเสียบอาจารย์ทำไมว่าแจงปากว่าเสียบนะโอ้ยแจงใส่ปีใส่บัวก็เสียบ
อืม ค่ะ เออ
บ่มีคุยอาจารย์เฮ็ดสูตรเบิ่ง
เออเออเพราะต้องหูจักได้ว่าใส่มาน้ำน้ำหาข้าว
โอ้ยอาจารย์แช่น้ำเขามาเลย
ค่ะโอเคค่ะ
อาจารย์สิว่าอีนางนั่นมาเว้าดีแท้อาจารย์สิว่า
ค่ะ เพราะว่า
สูตรแช่บ่มีคุยอาจารย์กินลงไปไม่มีคุยไม่มีคาวเลยแม่น
ค่ะ พอมีข้าวนะ ค่ะโอเคจะลองไปทำดูค่ะขอบคุณนะคะ
เฮาซื้อหยังมาเนี่ยอาจารย์บอกออกไก่ก็แช่น้ำเขามาปลาทุกสิ่งทุกอย่างแช่น้ำเขามาเบิดมันสิตัดคาวไปเลยอาจารย์
เด อ๋อ
อาจารย์ปาดใส่หูไม่ได้อาจารย์ไปเฮ็ดกินหม้อพดๆอาจารย์เอาใส่บ่มีคุยคนเฮ็ดบางคนกินบ่ได้โอ้ยคุยตึงๆอาจารย์
แม่น
แม่น
ก็ยังว่าโอ้ซื้อมาอั่น
มากิน ปลานี่สิบอกวิธีอาจารย์อาจารย์เอาน้ำข้าวหมามาใส่แล้วก็เกลือนะอาจารย์อย่าเพียง
ค่ะ เออใส่หลายๆแต่
กำใส่เลยบัดเราก็มาล้างล้างแม่นมาล้างน้ำอีก
มาล้างน้ำทีหลังค่ะโอเค
อาจารย์แช่น้ำข้าวมาไว้ดอกอาจารย์ก็ว่าแช่เกลืออาจารย์ก็ไปล้างน้ำเปล่า
อ๋อบ่ต้องใส่พร้อมกันติเกลือกับน้ำเข้ามาคนละอย่างติ
บ่อาจารย์ใส่น้ำกันเลย
ใส่นำกันเลย
อาจารย์เอาน้ำข้าวมาเอาปลาเอาเอา
เอาเกลือ
กะละมังกะละมังข้าวมาบ่
ค่ะ
ปลาเอาอาจารย์เอาปลาลงกะละมังน้ำข้าวมาอาจารย์ก็กำเกลือลงเลยแช่น้ำกัน
ค่ะโอเคใส่นำกัน
แม่นแช่น้ำกันมันมีปุ๋ย
เรียบร้อยอ่ะยายนอนเถอะบัดนี้